สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มรับไม่ได้ซื้อลูกชิ้นร้านดัง 50 บาทหลังคนแห่กินทั้งประเทศเรียกได้ว่าหลังจากศิลปินสาวชื่อดังอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์พูดผ่านในรายการ Woody Show ถึงอาหารโปรดนั้นก็คือลูกชิ้นยืนกินที่มีน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นน้ำจิ้มสูตรพริกเผาหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์ที่แม่เคยพาไปกินตอนเด็กเพียงแค่ข้ามคืนลูกชิ้นร้านดังกล่าวขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวล่าสุดได้เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อหนุ่มบุรีรัมย์รายหนึ่งได้ไปซื้อลูกชิ้นดังกล่าวมากินแต่ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิมทั้งในเรื่องของคุณภาพปริมาณและราคาทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยทีเดียวโดยผู้โพสต์ได้ระบุว่าตั้งแต่ซื้อลูกชิ้นมาครั้งนี้เซอร์ไพรส์สุด #อย่าหาทำเนี่ยเหรอลูกชิ้น50 บาทผมก็ถามป้าถึง2ครั้งว่านี่50 บาทเหรอครับป้าบอกว่าใช่แม่ค้าอีกคนที่เป็นผู้ช่วยก็ยังถามว่านี่50 บาทเหรอป้าก็บอกใช่ผมก็งงมากไม่อยากเรื่องมากลูกชิ้นสถานีแฮชแท็กได้มาสภาพนี้ยังไม่ได้กินไม่ได้มัดยางครับนับได้20ลูกเอ็นเนื้อธรรมดาไม่ใช่แบบแพงที่ไม่บอกว่าร้านไหนเพราะกลัวเขาขายของไม่ได้ผมควรจะบอกเหรอครับแม่ค้าที่บริการดีอยู่แล้วผมขอชื่นชมครับซึ่งหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ